ภายหลังจากที่เริ่มเห็นโฉมหน้าของรัฐบาลชุดใหม่แล้วนะคะ ก็มีความคิดเห็นมาจากภาคธุรกิจค่ะ โดยทางประธานอนุกรรมการการค้าชายแดนไทยกัมพูชาหอการค้าไทยนะคะในรัฐบาลใหม่ว่าให้ก้าวพ้นความขัดแย้งรวมทั้งเดินหน้าประเทศค่ะ นายวิทยาวิรารัตน์ประธานอนุกรรมการการค้าชายแดนไทยกัมพูชา สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ให้สัมภาษณ์ภายหลังจากทราบผลการเลือกตั้ง โดยกล่าวว่าอยากให้ทุกคนยอมรับผลการเลือกตั้งที่เกิดขึ้น และตนในฐานะภาคธุรกิจต้องการให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นที่สิ้นสุด และยุติปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
โดยมีการมองนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ถือเป็นฉันทามติของประชาชนทั้งประเทศ ดังนั้นก็ขอให้ทุกฝ่ายยอมรับและขอให้รัฐบาลเร่งเดินหน้าแก้ปัญหา โดยก้าวข้ามความขัดแย้งทั้งหมด เพื่อให้ประเทศเดินหน้าและก็แข่งขันกับประเทศอื่นๆได้ โดยเฉพาะอีกเพียง สาม ปีครึ่งครับ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนก็จะมาถึง ถ้าหากไทยยังไม่ปรับตัวก็จะไม่สามารถแข่งขันกับนานาชาติได้ครับ
ทุกคนยอมรับการเลือกตั้งครั้งครั้งนี้นะครับ แล้วก็ให้ ก้าวข้ามความขัดแย้งทั้งหมดขอให้ทุกคนทุกฝ่าย หันหน้าเข้ามาปองดองอย่าให้มีสีอะไรเลยขอให้ เพื่อประเทศชาติของเราเพื่อเศรษฐกิจเพื่อจะก้าวไปข้างหน้าเพื่อเพื่ออีกสี่ปีกว่าๆอีกอีกสี่ปี อีกสามปีครึ่งนะฮะ ประชาประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนก็จะมาถึงแล้วถ้าเรายังไม่ปรับตัวที่จะหันไปสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนซึ่งจะเป็นประชาคมหนึ่งประชาคมหนึ่งเศรษฐกิจแล้วเราจะสู้เขาไม่ได้เพราะฉะนั้น
ประธานอนุกรรมการการค้าชายแดนไทยกัมพูชาสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยยังกล่าวต่อด้วยว่าอยากให้รัฐบาลใหม่เร่งเดินหน้าแก้ปัญหาต่างๆนอกเหนือจากปัญหาการเมืองขจัดความขัดแย้งแล้วปัญหาเร่งด่วนที่อยากให้รัฐบาลใหม่เดินหน้าโดยเร็วก็คือการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปัญหาปากท้องของประชาชนค่ะ